ช่องแม่เจ channel นะคะ วันนี้แม่เจพาท่านผู้ชมมาที่วัดอาสมนะคะ เราชมบริเวณวัดกันก่อนนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะพาไปดูอ่างน้ำมนต์นะคะ วันนี้ช่องแม่เจพามาขอพรขอโชคขอลาภนะคะ
มีฟิตแจ็คตั้งใจของยืมหน่อย
ตอนนี้แม่เจก็จุดธูปขอพรปู่อาสมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอ่างน้ำมนต์กันนะคะ เห็นเลขอะไรท่านผู้ชมจดแล้วแคปไว้เลยนะคะ
เอ๊ะ นี่มานี่เหรอ
เศรษฐีใหม่อาสมนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะท่านผู้ชม อย่าลืมจดแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องเห็นแปดศูนย์สองเจ็ดหกแล้วก็สามนะคะ เห็นตรงกันไหมคะ
นี่นี่นี่ลูกนี่นี่นี่แบบนี้อย่าหย่อนนะข้างล่างนะลูกอ่ะละเหรียญละเหรียญมีใช่ไหมจะได้ทานลูกหยดข้างๆนะหยดละเหรียญนะ
ถูกใจไหมคะ ขอพรปู่ได้นะคะท่านผู้ชม จะได้ถูกหวยเลยโบสามตัวตรงๆนะคะ
ค่ะหยอดเหรียญหยอดขอบอ่างนะคะค่ะตัวเลขมันนิ่งแล้วนะคะหยอดขอบอ่างค่ะ
เรามาดูตัวเลขเสียงทายกันนะคะ ที่เราจุดธูปขอพร นะคะ เลขสามตัวนะคะ เก้าเก้าสี่ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเฮงเฮงปังปังรวยรวยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ สามตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม